สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูพึ่งนะคะ คุณครูนะคะวันนี้จะมาสอนในวิชาการอ่านออกเขียนได้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกัน คุณครูมีบัตรคำนะคะ มาให้นักเรียนฝึกอ่านกับคุณครูกันก่อนนะคะ มาดูกันสิ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูค่ะ ครึ้ม ครึ้ม มืด มืด เพลิดเพลิน เพลิดเพลิน ฟืน ฟืน ไฟฉาย ไฟฉาย เดี๋ยว เดี๋ยว สุมไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ก้อนหิน ทีนี้นะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูจะสอนในเรื่องของมาตราแม่กงกับมาตราแม่เกยนะคะ นักเรียนนำใบงานตัวนี้ขึ้นมาเลยค่ะ วิชาการอ่านออกเขียนได้ใบนี้เลย เห็นไหมคะ ทีนี้นักเรียนเปิดไปเลยค่ะ ใบงานตัวนี้ มาดู คำสั่งเขาบอกว่าให้ฝึกอ่านคำแล้วระบายสีคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กง 10 คะแนนนะคะ แสดงว่าในนี้จะต้องมีหนูจะต้องระบายทั้งหมด 10 รูปใช่ไหมคะ มาดูกันก่อน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนภาษาไทยได้เลย ก็คือ เล่มนี้นะคะ เล่มนี้เลย แล้วเขาบอกว่าให้เราเปิดไปหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่ 40 ตรงนี้นะคะ หน้าที่ 40 ทีนี้เปิดเลย หน้าที่ 40 หน้านี้ นี่คำในมาตราแม่กง ตัวอย่างเช่น กง ก้าง กำแพง ข้อง ขิง โค้ง จูง ดอง แตงโม เถียง คำเหล่านี้นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ คำที่เหลือเดี๋ยวนักเรียนดูได้เลยนะคะ คุณครูยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ก่อน มาอธิบายกันต่อ นักเรียนดูสิ คำไหนที่อยู่ในมาตราแม่กงบ้าง มาตราแม่กงก็คือคำที่สะกดด้วยงอ งู มาดูกันซิว่าคำคำไหนสะกดด้วยงองูบ้าง ดูซิคำที่หนึ่งชมเชย เห็นงองูไหม ไม่มีใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มาดูคำที่สองคล้องจองคำที่สอง นี่มีงองูไหมคะ มีงองูแสดงว่าคำนี้อยู่ในมาตราแม่กงหนูก็นำสีมาระบายเลยนะคะฉลากคำนี้สะกดด้วย อะไรอ่ะแม่กกกอไก่ใช่ไม่ใช่ ใช่แม่กงไหมไม่ใช่ คำนี้มดแดง มดแดงมีแม่กงไหมเห็นงองูไหมคะแสดงว่าอยู่ในมาตราแม่กงก็ระบายสีลงไปเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูใบงานต่อไปกัน นี่พลิกมาเลย มาตราแม่เกยบ้างนะคะ อ่ะเรามาดูคำสั่งกันก่อนคำสั่งเขาบอกว่า ให้หาคำที่สะกดด้วยมาตราแม่เกยจำนวน10คำแล้วนำมาเขียนลงบนภาพนะคะ ตัวนี้10คะแนนเหมือนกันนะคะ นักเรียนจะศึกษาเพิ่มเติมได้จากไหนจากหนังสือเล่มนี้เลย เล่มเดิมเลยค่ะเปิดไปหน้าที่41เลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะคำในมาตราแม่เกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อ่ะอ่านดูนะคะจ่ายเฉย ได้ เตยคุย ทายฝ้าย เมื่อย รวย ลอยอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามารถนำคำเหล่านี้เนี่ยมาเติมในกรอบสี่เหลี่ยมได้เลยหรือจะคิดเองก็ได้นะคะถ้ามันอยู่ในมาตราแม่เกยสามารถที่จะนำมาเขียนได้เลยนะคะอ่ะถ้าหากนักเรียนนะคะทำใบงาน2ใบนี้เสร็จแล้วนะคะนักเรียนให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปตัวเองแล้วก็ ลงชื่อในใบงานนั้นนะคะพิมพ์มาในใบงานนั้นและสามารถอัพรูปลงในอัลบั้มไลน์ที่คุณครูเพิ่งสอนได้เลยนะคะเพราะว่าจะเป็นคะแนนต่อตัวนักเรียนนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนในเรื่องของมาตราแม่เกยกับมาตราแม่กงไว้เพียงเท่านี้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะไลน์ส่วนตัวมาถามคุณครูได้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ